Welcome back to Super Champ. Our main event is ready. This will be fought at sixty-one kilograms between Tunisia and Thailand. Our first fighter from the blue corner. He is twenty-five years of age, stands one hundred seventy centimeters tall, with a fight record of thirty-eight fights, thirty-two wins, representing Tunisia. Please give it up for Fadi Khaled. และนักมวยจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบหก และเสมอหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เพชรดำเพชรเกียรติเพชร from Thailand และกรรมการของคู่เอกครับ คุณพงศักดิ์แบละมอง
แล้วก็มาถึงคู่เอกวันนี้ครับ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ วันนี้จะพบกับนักมวยจากตูนิเซีย ฟาดี้ คาเลด
เอาละครับปิดท้ายรายการสำหรับค่ำคืนนี้ครับพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัม หน้าจอขณะนี้ก็คือเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ วิโรจน์วาทกิจครับนักสู้จากลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เมืองมวยเมืองกีฬาครับวัยยี่สิบห้าปีแล้วครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ดชนะห้าสิบหกครับคุณมารุตครับ
ส่วนมุมน้ำเงินครับ มาจากตูนิเซียนะครับเป็นแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยซะด้วยครับสำหรับฟาดี้ คาเลดครับ วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สามสิบแปด ครั้งชนะ สามสิบสอง แพ้ หก ครั้งจากเวนัมมวยไทยยิมครับ
นี่เคยปราบสตาร์บอยมาแล้วด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามครับ ฝีมือครบเครื่องแต่ว่าดูรูปร่างแล้วเป็นรองแน่นอนครับวันนี้ น้ำหนักตัวเท่ากันครับหกสิบเอ็ด
วันนี้ก็ถือว่ามาแก้แค้นแทนเพื่อนร่วมค่ายอย่างสตาร์บอยเลยครับสำหรับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร
ติดตามครับจะล้างตาได้ให้ให้กับสตาร์บอยได้หรือเปล่าครับ หน้าที่ของพี่ตู่ครับพงศักดิ์แว่นละม่อมครับบนเวที ฤทธิเดชทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับบนเวทีครับ
วันนี้ทีมงานเวน่ามวยไทยนี่ก็ส่งประกวดสองชนะไปสองแล้วนะครับกล้าศึกชนะไปแล้วแสนศึกชนะไปแล้วนี่เป็นรายที่สามของเวน่ามวยไทยยิมครับ
อ่ะตามให้กำลังใจเชียร์กันครับ ลูกหลานชาวลำปลายมาศบุรีรัมย์ครับพี่น้องชาวอีสาน สู้กับตูนิเซียครับ แม่ดูแล้วรูปร่างแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับ เดี๋ยวดูครับเพชรดำจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับรอบจัดอยู่แล้วครับเชิงมวย แต่ว่าลูกเสียดสีนะครับมาที่นี่สามยกนะครับ นั่นแหละครับเข่าลอยเลยครับแม่ ทักทายแรงเหลือเกินครับ ฟาดี้มาแบบคึกคักเลยครับ
จะเล่นในวันพิเศษเลยนะครับฟาดี้คาเลต เพชรดำยังนิ่งอยู่ครับเจอเข่าลอยไปเมื่อสักครู่นี้จังหนับเหมือนกัน มีแข้งซ้ายเตรียมรอรับไว้แล้วครับ
อื
โอ้ย
มเอาละครับเอาละครับ แม่เดียเกียรติเพชรนั่งยิ้มเลยครับ เดียเกียรติเพชรนั่งยิ้มหวานเลยครับดูลูกทีมโดนเข้าไป
ไม่ธรรมดานะครับชนะสตาร์บอยมาแล้วครับสำหรับฟาดี้คาเลตครับ
เอา แล้วต่อยนี่ไม่เป็นเป้านิ่งครับยุกยิกจุกจิกกวนใจไปเรื่อยครับออกอาวุธไปเรื่อยนะครับ
ขยับเข้าหาบ้างครับเพชรดำ โอ้โหดูครับดูแกยุกจิกยุกจิกครับมี footwork ตลอดครับฟาดี้คาเลต
ประเภทข้อเท้านี่ติดสปริงเลยครับมายืนเป็นเป้านิ่งครับ ขยับไปเรื่อยอ้าวซ้ายโดนอีกแล้วเพชรดำ จิ้มขวาคืนอ้าวครับ ดูดีๆนะครับ ใครถองใครหล่นใครสอยใครร่วงครับ เริ่มจะเดินเร็วแล้วนะครับทางด้านของเพชรดำ อืมตัดซ้ายวางขวาครับ ตวัดขึ้นก้านคอแม่กองเชียร์เวลน้ำมวยไทยนี่โว้โว้โว้ครับตามจังหวะอาวุธนั่นแหละครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โหโดนไปหลายขนาดเลยครับวันนี้เพชรดำครับเอาละครับฮุกซ้ายตบเข้าไปอีกแม่อย่าซึมครับเพชรดำอย่าเพิ่งซึมครับ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวเจอศอกกลับฮิรันม้วนแผ่นดินโดนกลางหลังเข้าไปครับอ้าวแล้วครับ
โอ้โห
เครื่องร้อนหรือยังหรือต้องช้ำก่อนครับเพชรดำ
วันนี้คึกจริงๆครับฟาดี้คาเลตโชว์เข่าลอยอีก้แล้ว
โอ ยต้องออกแล้วนะครับเพชรดำระวัง back kick แม่ สู้ซ่าเหลือเกินครับฟาดี้ เอาแล้วครับเพชรดำ จัดได้หรือยังครับนักสู้จากลำปลายมาศเอาโดนมันอีก แล้วคล่องนะครับฟาดี้ดูครับอ้าวครับปักศอกเจอหมัดหนึ่งสองเข้าไปอ้าว ชักอึดอัดครับชักอึดอัดครับยกนี้สามสิบวินาที
แม่ปักศอกลงไปเลยครับฟาดี้คาเลนบอกว่าไม่เป็นไรโอ้โห
เอ้ ยก้านคอครับเรียบร้อยครับรางวัลพิเศษครับอย่างนี้ถือว่าเตะก้านคอครับเรียบร้อยครับโอ้โห แจ็คพอตแตกอีกแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าๆชัดๆยังหลับอยู่เลยครับ หลับอยู่เลยครับเพชรดำ
โอ้โหวันนี้โชว์ไปหลายขนาดนะครับ
โอ้โหนี่ครับเผลอได้ที่ไหนครับ
ศอกกลับเข่าลอยนี่มาตลอดนะครับฟาดี้คาเลนแล้วก็มาสำเร็จโทษด้วยเตะก้านคอครับไปดูเลยครับ
ดูช้าๆชัดๆครับ ต่อยแล้วกล้าออกอาวุธนี่ครับแน่เลยครับเลยหัวไหล่มาเรียบร้อยหล่นดังตึงเลยครับ หลับกาอากาศครับดูครับท่านอนหลับของเพชรดำ ดูตบลำตัวแล้วขึ้นก้านคอครับเปรี้ยงเข้าไปครับ โอ้โห รับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินครับเตะก้านคอไทยนครพัฒนาครับ นายห้างวินัยวีระผู้ชงมอบให้ครับเปรี้ยงเข้าไปครับคุณมารุตครับ เต็มเต็มเลยครับดูท่าหล่นครับโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียน ฟันดี้ครับเรียบร้อยไม่ต้องห่วงฟื้นแล้วครับพี่หมอคณิต เจ้านาบครับขึ้นไปปฐมพยาบาลฤทธิเดชแม่วันนี้ นวดน้องร่วมค่ายสองคนแล้วครับ
เอาละครับไปพบกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ
And ladies and gentlemen, our main event here has ended. I give you our winner by way of knockout in round number one. Give it up for the blue corner, Tunisia, Fadi Khaled. สุดจริงๆครับ และที่สำคัญครับ ไม่ใช่น็อกธรรมดาครับ รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทจากทางแอนเตอร์ซินโบนัสพิเศษครับน็อกด้วยการเตะก้านคอไม่ได้ทำกันง่ายๆครับ แต่ต้องบอกว่านักมวยคนนี้ฝีมือดีจริงๆครับ เอาละฮะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาเจอกันที่ช่อง แปด มวยไทยซูเปอร์แชมป์สักครู่เดียว